สวัสดีครับ พบกับช่างอ๋อทุกอย่างหมอบ้านนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่มีฝนตกลงมาแล้วนะครับ หลายๆบ้านนะครับก็อาจจะเริ่มมีปัญหาเกี่ยวกับหลังคารั่ว รางน้ำผุพัง นะครับ หรือว่า อยากจะติดตั้งรางน้ำใหม่นะครับ ช่างอ๋อก็เลยเอาคลิปนี้มาฝากเพื่อนๆ ซึ่งเป็นคลิปเกี่ยวกับการติดตั้งรางน้ำสแตนเลสนะครับ จะเป็นแบบรีดยาวนะครับไม่มีรอยต่อ นะครับ ก็เดี๋ยวเพื่อนๆลองดูแล้วกันนะครับ
นี่นะครับ เราก็จะไปยาวๆแบบนี้เลยนะครับสำหรับทาวน์เฮาส์ที่หน้ากว้าง 4 เมตรนี่ เราสามารถมารีดตัวรางน้ำอย่างนี้เรียกว่ารางน้ำยอยักษ์นะครับเนี่ย รางน้ำยอยักษ์นี่เราจะรีดได้ยาวๆเลยนะครับ กี่เมตรก็ได้นะครับ แต่ว่า ผมว่าเต็มที่ก็ได้แค่ 6 เมตรนะครับ เพราะว่า อาจจะเกิดปัญหาในการบรรทุกนะครับ นี่ครับ เราก็เอาตะขอใส่แล้วก็ไปติดตั้งได้เลย ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ เพื่อนอันนี้เราต้องทำการล้างก่อนนะครับ ถ้าเราไม่ล้างนี่ อาจจะเป็นคราบเหลืองๆได้นะครับ ไปยาวๆเลยนะครับ ตัดปัญหาเรื่องรอยต่อนะครับ รอยต่อตรงกลางจะไม่มีนะครับ นี่ยาวๆเลย นี่นะครับ ตอนนี้เราก็ เอาขึ้นรถเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็จะไปติดตั้งได้เลย ตัวนี้ช่างอ๋อก็จะใช้เป็นตะขอนี่นะครับสแตนเลส ตะขอพวกนี้มันจะมีแบบ ตะขอเหล็กนะครับ ปลายสแตนเลสก็มีเนี่ย ตัวนี้นะครับ เรียกว่าปลาย แต่ตัวนี้จะเป็นสแตนเลสทั้งหมดเลย นะครับเขาก็จะมีรูมาให้เรา ตัวนี้เราก็ไปยิงใส่เชิงชายได้เลยนะครับ แล้วเราก็เอา รางน้ำนี่ใส่ได้เลยนะครับ ไม่ต้องมาเสียเวลาทำนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ก็จะไม่มีรอยต่อนะครับ รางน้ำเราสั่งรีดยาวมาเลยนะ ตัวนี้ยาว 5 เมตรกว่านะครับ เราก็สามารถใส่รถมาได้ โอ้โหย้อนแสงนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ยาว4เมตร80ก็ สำหรับ เพื่อนๆท่านใดนะครับที่มีบ้านเป็นทาวน์เฮาส์ ส่วนมากทาวน์เฮาส์นี่จะหน้ากว้างประมาณ4เมตรนะครับ เวลา เพื่อนๆอยากติดตั้งรางน้ำสแตนเลสนะครับหรือว่ารางน้ำสังกะสีเนี่ยถ้าเราไม่อยากให้มีรอยต่อเนี่ยเราสามารถ สั่งรีดอย่างนี้ มายาวทีเดียวเลยครับ แต่อาจจะต้องมีรถกระบะหน่อยนะครับ ก็บรรทุกมาได้เลยเราจะเอารีดยาวเท่าไหร่ก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้ายาวมากๆมันก็บรรทุกไม่ได้ นี่นะครับ
ก็ต้องขออภัยเพื่อนๆนะครับที่ไม่ได้แสดงวิธีทำให้ดูนะครับเนื่องจากแดดร้อนมากนะครับ เลยต้องรีบติดตั้งให้เสร็จๆนะครับ
สามารถเอามาทำเองได้นะครับเราก็หาระดับแล้วเราก็ยิงตะขอรางน้ำไว้ว่าน้ำจะลงไปทางไหนเราก็ยิง ไล่ระดับมานะครับแล้วก็ เอารางน้ำเนี่ยใส่เข้าไปได้เลยนะครับ ก็มาลงคลิปให้เพื่อนๆได้ดูนะครับเผื่อว่าเพื่อนๆท่านใดนะครับ พอที่จะทำเองได้นะครับก็ไปสั่ง ยาวๆมาเลยนะครับ สำหรับบ้านเพื่อนที่ ท่านใดนะครับที่เป็นทาวน์เฮาส์หรือว่าโรงรถ ความยาวนะครับประมาณไม่ถึง6เมตรนะครับ ก็สามารถสั่งรางน้ำตัวนี้รีดยาวมาแล้วก็เราก็มาติดตั้งเองได้นะครับ มาลงคลิปให้เพื่อนๆได้ดูกันก็ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่รับชมวิดีโอนี้จนจบ ฝากเพื่อนๆนะครับช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่างอ๋อด้วยเผื่อว่าช่างอ๋อมีคลิปวิดีโออะไรดีๆใหม่ๆนะครับ มีความรู้อะไรใหม่ๆช่างอ๋อก็จะมาลงคลิปให้เพื่อนๆได้ดูอีก นะครับสำหรับคลิปนี้ช่างอ๋อก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ